โอ๊ย ฉันอยากจะกินอะไรหวานๆก่อนเข้าเรียนสักหน่อย ดีนะที่ฉันมีขนมสุดพิเศษนี้ติดมาด้วย เออ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเธอหมายถึงลิปสติกแท่งนี้ อืม อร่อยจังเลย นี่เธอหิวซะจนกินเครื่องสำอางของตัวเองเลยเหรอเนี่ย ฉันมีกราโนล่าบาร์นะ เอาไหม ความจริงแล้วไม่ใช่ลิปสติกซะหน่อย และในการทำขนมในลิปสติก คุณก็แค่ต้องใช้หลอดลิปสติกแบบนี้ ทำความสะอาดลิปสติกข้างในออกให้หมด จากนั้นนำไวท์ช็อกโกแลตใส่ลงในชามแบบนี้ นำเข้าไปในไมโครเวฟให้ละลาย เติมสีผสมอาหารให้เหมือนสีของลิปสติกสีโปรดของคุณ คนให้เข้ากันและนำไปเทในหลอดลิปสติกที่เตรียมไว้ ระวังนะ ขั้นตอนนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อย และระวังอย่าเทจนล้นออกมา ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่เควิน อยากลองดูไหมล่ะ ก็ได้ก็ได้ อืม อร่อยจริงๆด้วย
เป็นอีกวันและอีกวิชา และฉันก็ต้องการตัวเพิ่มพลังสุดๆ ให้ฉันได้ลิ้มรสของหวานหน่อยนะ แค่ได้กลิ่นก็กระปรี้กระเปร่าแล้ว เฮ้ย ได้กลิ่นเหมือนที่ฉันได้กลิ่นไหม ฮะ ก็ได้ เอ้า แค่คำเดียวนะ นี่ เธอกินเข้าไปหมดเลยอะ อร่อยเลิศจริงๆอะ ใช่สิ ไม่ได้ล้อเล่นแน่ ช็อกโกแลตแสนล้ำค่าของฉัน ฉันต้องซ่อนขนมให้ดีกว่านี้แล้ว ให้พ้นจากมือยืดมือยาวของเบลล่า แต่จะทำยังไงอะ ฉันมีดินสออยู่หลายแท่ง ต้องขอบคุณที่มันใช้ได้ ติดเทปดินสอให้ติดกันเป็นแผง ปลายด้านหนึ่งติดช็อกโกแลตแท่งไว้ จากนั้นก็ม้วนเข้าด้วยกันเหมือนเบอริโต้ เท่านี้ก็จะซ่อนได้มิดชิดแล้ว ในที่สุดช็อกโกแลตทั้งหมดก็เป็นของฉัน ลองแอบขโมยกัดอีกสิเบลล่า ฮิฮิ ฉันน่าจะคิดออกให้เร็วกว่านี้นะ ใช่กลิ่นช็อกโกแลตไหมนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรหรอ ไม่มีอะไรนี่ จมูกฉันต้องเพี้ยนแน่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไมเกรน คาบนี้ทำไมไม่จบสักทีนะ ในที่สุดก็ได้พักแล้ว ข้อสอบพวกนี้ทำให้ฉันอยากกินอะไรขึ้นมาอย่างนึงอะ ลองเดาสิ ใช่แล้วหมากฝรั่งอร่อยๆนั่นเอง แค่กลิ่นก็หอมสุดๆแล้ว อย่าส่งเสียงชูนะ ค่อยๆนะ เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว ไม่นะ หา หมากฝรั่งเหรอ ขอมั่งดิ เนี่ยแหละที่ฉันกลัว เอาไปเลย พอใจยัง ไม่เหลือเลยเหรอ รู้งี้ตุนเอาไว้เยอะๆก็ดีอะ แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว แกะส่วนปลายของปากกาไฮไลท์ออก ดึงไส้หมึกออกมา แล้วใส่หมากฝรั่งแท่งโปรดเข้าไป ฉลาดใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันมีมันอยู่ เห็นไหม เงียบกริบเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเพื่อนฝูง วันนี้เรียนสนุกดีเนาะ ขนมในห้องเรียนเป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุด ตราบเท่าที่ครูยังจับไม่ได้นะ เสียงอะไรนะ่ะ อร่อย จับคนกินขนมได้คาหนังคาเขา หยุดเลย เธอก็รู้ว่าไม่อนุญาตให้กินขนมในห้อง โถเอ้ย แย่จัง พวกเธอทำฉันผมหงอกหมดแล้ว ฉันเชื่อใจใครไม่ได้สักคนเลยใช่ไหม เออผมขอคุยกับคุณสักครู่ได้ไหมครับ พวกเธอทำตัวดีๆล่ะ เธอว่าครูจะฟ้องแม่ฉันไหม เฮ้ย ทำไมเราไม่เอามันคืนมาล่ะ อะไรนะ ครูไม่อยู่แล้วนี่ เห็นนี่ไหม อะไร ไม่คิดว่ามันเหมือนเจ้านี่เหรอ ดูนี่ แทบแยกไม่ออกเลย ยอดเยี่ยมมาก รีบเลยดีกว่า ฉันจะวางเรียงกันให้เหมือนช็อก และอีกอัน ครูมาแล้ว ฮิว โอเค ใครอยากลองทำข้อนี้ โซเฟีย ออกมาหน้าห้อง ฉันไม่เคยตื่นเต้นกับการตอบคำถามขนาดนี้มาก่อนเลย ช็อกแท่งนี้เรียกฉันอยู่ เธอกินเข้าไปแล้ว อะไรนะ ตอนนี้สองชิ้นในคำเดียวเลย ฉันจะกินทีเดียวได้กี่ชิ้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โซเฟีย ส่งมันมาเดี๋ยวนี้เลย มันก็สนุกดีตอนได้กินนะนะ กลับไปนั่งเดี๋ยวนี้ เอาจริงสิ โอ้ อร่อยจัง
ไงขอใช้สระได้ไหมอะไรนะ เราเอาอะไรเข้ามาไม่ได้เลยหรอ ถึงต้องมีถังขยะไว้นี่ไง ก็นะงี่เง่าชัดๆ สวัสดีมีที่ว่างข้างสระเหลือบ้างไหม ไม่มีให้น้ำอัดลมตรงนั้นเอาเข้าไม่ได้ ลงถังไปได้เลย นายต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ฉันไม่เคยทิ้งขว้างของกินเลยนะ ของพวกนี้มันอะไรเนี่ย จู่ๆคำตอบก็กระจ่างแจ้งแล้ว เดี๋ยวมานะ ขั้นแรกถอดที่คาดผมออก แล้วดึงผมส่วนหนึ่งลงมา วางกระป๋องน้ำอัดลมไว้ด้านบนแล้วม้วนผมกลับไปตรึงไว้กับที่ด้วยกิ๊บดำ จากนั้นผูกที่คาดผมกลับไป น่ารักใช่ไหมล่ะ มาลองกับเจ้างั่งนั่นกันอีกครั้ง อวยพรฉันด้วยนะ แค่ผ้าขนหนูเท่านั้น คราวนี้เข้าไปได้ยังไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ใช่ไหม ฉันไม่ได้โกหกนะก็เห็นนี่ ไว้เจอกัน โอ้ไงโทมัส ความร้อนทำให้กระหายน้ำใช่ไหมดูเหมือนจะได้เวลาเปิดเครื่องดื่มเย็นๆแล้ว เครื่องประดับผมนั่นมันอะไรน่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สดชื่นสุดๆอยากแบ่งหน่อยไหม คิดว่านะได้สิ มันอร่อยกว่าเดิมอีก ขอบใจนะไม่มีปัญหาเลยเพื่อน